เทคนิคการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยหัวเชื้อนะครับเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในเรื่องของการใช้งานในด้านการเกษตรเป็นอย่างมากใช้บำรุงพืชผักทำให้ต้นพืชมีความแข็งแรงนอกจากนั้นยังสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายการบำบัดน้ำเสียได้นะครับถือว่าเป็นจุลินทรีย์ในอีกกลุ่มหนึ่งของจุลินทรีย์ทั้งหมดห้าชนิดนะครับสามารถที่จะขยายได้ง่ายขยายได้ทั้งการใช้หัวเชื้อและไม่ใช้หัวเชื้อนะครับแต่วันนี้เราจะมาแนะนำสูตรที่ทำได้ง่ายนะครับก็คือเราใช้เพียงแค่ไข่เป็นอาหารของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขั้นตอนแรกเราจะทำการตีไข่ให้ดีก่อนจะนำไข่ลงไปผสมกับน้ำเปล่าที่เราเตรียมมา สองจุดห้า ลิตรเติมหัวเชื้อลงไปหนึ่งขวดตัวนี้อาจจะมีคราบให้เราปิดฝาเขย่าใหม่เอาคราบส่วนที่ติดอยู่กับขวดไปด้วยตัวนี้จะไม่มีปัญหาอะไรถือว่าเป็นหัวเชื้ออีกส่วนหนึ่งใช้ไม้หรืออุปกรณ์ในการคนเพื่อที่จะให้หัวเชื้อจุลินทรีย์เข้ากันให้ดีก่อนจากนั้นเราก็นำมากรอกใส่ขวดให้เรียบร้อยบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมมันมีกลิ่นตัวนี้ก็คือกลิ่นประจำตัวของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยนะครับถ้าเกิดไม่มีกลิ่นก็คือไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จากนั้นเราก็ควรที่จะปิดฝาให้สนิทนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยสามารถที่จะเป็นจุลินทรีย์ที่ขยายตัวได้ในอากาศปิดนะครับให้เรานำไปเก็บไว้ในที่ร่มรำไรเราไม่ควรที่จะวางจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ในตำแหน่งที่มีอุณหภูมิที่สูงจนเกินไปตัวนี้จะขยายตัวได้ช้านะครับถ้าเกิดอุณหภูมิเขาสูงขึ้นใช้ระยะเวลาเพียงเจ็ดวันเขาก็จะมีสีที่แดงและก็เข้มมากขึ้นนะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย อัตราส่วนในการใช้งานนะครับน้ำเปล่าห้าลิตรต่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงห้าสิบซีซีหรือถ้าหากใครมีเยอะนะครับเราสามารถที่จะใช้ในอัตราส่วนที่เข้มข้นมากกว่านี้ก็ได้นะครับถือว่าเป็นสูตรที่ทำได้ง่ายอาศัยอุปกรณ์เพียงไม่กี่อย่างก็สามารถทำได้นะครับสูตรนี้ทดลองทำแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยหัวเชื้อนะครับสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถือว่าเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในเรื่องของการใช้งานในด้านการเกษตรเป็นอย่างมากใช้บำรุงพืชผักทำให้ต้นพืชมีความแข็งแรงนอกจากนั้นยังสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายการบำบัดน้ำเสียได้นะครับถือว่าเป็นจุลินทรีย์ในอีกกลุ่มหนึ่งของจุลินทรีย์ทั้งหมดห้าชนิดนะครับจุดเด่นของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คือเราสามารถที่จะขยายได้ง่ายตัวนี้เราสามารถที่จะขยายได้ทั้งการใช้หัวเชื้อและไม่ใช้หัวเชื้อนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโดยการใช้หัวเชื้อด้วยนะครับตัวนี้เราสามารถที่จะใช้ไข่เพียงอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือบางท่านบางสูตรอาจจะมีทั้งไข่ผงชูรสแล้วก็น้ำปลานะครับแต่วันนี้เราจะมาแนะนำสูตรที่ทำได้ง่ายนะครับก็คือเราใช้เพียงแค่ไข่เป็นอาหารของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราสามารถใช้ได้ทั้งไข่เป็ดไข่ไก่นะครับนอกจากไข่แล้วนะครับเราก็จะมีส่วนที่เป็นน้ำแนะนำให้เป็นน้ำบาดาลหรือน้ำประปาก็ได้ตัวน้ำฝนเนี่ยจะไม่สามารถควบคุมสีและปริมาณของจุลินทรีย์ได้นอกจากนั้นแล้วก็จะมีหัวเชื้อตัวนี้ก็คือขวดละห้าร้อยซีซีตัวหัวเชื้อของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้าจะให้ดีไม่ควรที่จะมีอายุเกินหนึ่งปีนอกจากนั้นก็จะมีขวดเปล่านะครับขวดสำหรับบรรจุตัวนี้เราใช้เป็นขวดน้ำที่มีความโปร่งแสงถ้าเกิดใครที่มีขวดน้ำอัดลมหรือขวดน้ำหวานเราควรที่จะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าถ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโดนน้ำตาลแล้วจะมีการขยายตัวที่ช้ามากหรือไม่ขยายตัวเลย ส่วนในเรื่องของขนาดของขวดก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับสำหรับท่านที่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทั้งหมดสามขวดแล้วเราจะนำไปใช้งานแค่สองขวดอีกขวดหนึ่งเราจะนำมาขยายเพื่อจะเก็บไว้ใช้งานต่อไปอัตราส่วนในการขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์หนึ่งขวดหรือห้าร้อยซีซีบวกน้ำเปล่าอีก สองจุดห้า ลิตรแล้วก็ไข่หนึ่งใบ สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะทำการตีไข่ให้ดีก่อนให้ไข่ขาวกับไข่แดงเนี่ยเข้ากันให้ดีหลังจากที่เราตีไข่เรียบร้อยแล้วเราจะนำไข่ที่เราได้เนี่ยลงไปผสมกับน้ำเปล่าที่เราเตรียมมา สองจุดห้า ลิตรนะครับขั้นตอนต่อไปให้เราเติมหัวเชื้อลงไปหนึ่งขวดนะครับ นี่นะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เรานำไปเทลงผสมกับน้ำตัวนี้อาจจะมีคราบให้เราปิดฝาเขย่าใหม่ เอาคราบส่วนที่ติดอยู่กับขวดไปด้วยสำหรับคราบที่ติดอยู่บนขวดตัวนี้จะไม่มีปัญหาอะไรถือว่าเป็นหัวเชื้ออีกส่วนหนึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้เราใช้ไม้หรืออุปกรณ์ในการคนเพื่อที่จะให้หัวเชื้อจุลินทรีย์แล้วก็ไข่แล้วก็น้ำเนี่ยเข้ากันให้ดีก่อนจากนั้นเราก็นำมากรอกใส่ขวดให้เรียบร้อยตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมมันมีกลิ่นตัวนี้ก็คือกลิ่นประจำตัวของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยนะครับถ้าเกิดไม่มีกลิ่นก็คือไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ สำหรับการบรรจุจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ขวดนะครับเราไม่ควรที่จะบรรจุให้เต็มจนเกินไปเราจะเว้นช่องว่างไว้เพื่อที่จะให้อากาศเนี่ยสามารถขยายตัวได้นะครับ จากนั้นเราก็ควรที่จะปิดฝาให้สนิทนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยสามารถที่จะเป็นจุลินทรีย์ที่ขยายตัวได้ในอากาศปิดนะครับ สำหรับขั้นตอนในการดูแลรักษานะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้าเกิดเราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับให้เรานำไปเก็บไว้ในที่ร่มรำไรก็ได้นะครับเราไม่ควรที่จะวางจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ในพื้นปูนหรือตรงตำแหน่งที่มีอุณหภูมิที่สูงจนเกินไปนะครับ อ่าแล้วก็ไม่ควรที่จะวางไว้กลางแดดจัดนะครับตัวนี้จะขยายตัวได้ช้านะครับถ้าเกิดอุณหภูมิเขาสูงขึ้น อ่าเราวางไว้ตามโคนต้นไม้ตามร่มไม้ก็ได้นะครับ อ่าสำหรับคนที่ไม่มีสวนไม่ได้ทำสวนนะครับแต่ปลูกไม้ที่เป็นกระถางเราก็วางไว้ในกระถางต้นไม้ก็ได้นะครับตัวนี้ สำหรับการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรนี้หรือตามอัตราส่วนนี้นะครับเราจะใช้ระยะเวลาเพียงเจ็ดวัน เมื่อครบเจ็ดวันนะครับเขาก็จะมีสีที่แดงและก็เข้มมากขึ้นนะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย หลังจากที่เราขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็เป็นแล้วพร้อมใช้งานแล้วนะครับเราจะเก็บไว้ใช้งานได้เป็นเวลาหนึ่งปีไม่เกินนั้นถ้าเกิดจะเก็บไว้นานกว่านั้นหรือจะให้มีใช้ได้ตลอดเวลาเนี่ยเราควรที่จะเติมอาหารลงไปก็คือไข่นั่นเองหรือถ้าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเราสามารถที่จะนำไปใช้งานแล้วก็ขยายไปเรื่อยใช้งานไปเรื่อยซึ่งมันจะทำให้เรามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้งานตลอดไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้เรามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามขวดหนึ่งขวดเรานำไปขยายเสร็จเรียบร้อยเหลืออีกสองขวดเราจะนำไปใช้งานอัตราส่วนในการใช้งานนะครับก็คือเราจะผสมน้ำเพื่อการราดรดกับพืชผักต้นไม้ต่างๆนะครับตัวนี้เราจะใช้น้ำเปล่าห้าลิตรต่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงห้าสิบซีซีสามารถที่จะกะปริมาณได้เลยนะครับตัวนี้จะไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะครับหรือถ้าใครจะมีเครื่องวัดตวงนะครับอาจจะใช้เป็นช้อนหกช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรนะครับหรือถ้าหากใครมีเยอะนะครับเราสามารถที่จะใช้ในอัตราส่วนที่เข้มข้นมากกว่านี้ก็ได้นะครับ การใช้งานนะครับหลังจากที่เราผสมกับน้ำเปล่าแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะนำมาลดต้นไม้ รดพืชผักได้เลย ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ที่มีอยู่ในดินนะครับ อินทรีย์วัตถุเนี่ยเขาจะย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ยังช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินในกระถางนะครับ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการตรึงเอาไนโตรเจนในอากาศลงมาให้ต้นไม้เหล่านี้เนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ได้ก็คือมันจะทำให้ต้นไม้ของเราเขียวขึ้น สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วนะครับ ถือว่าเป็นจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของการทำการเกษตรเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการทำสวนทำนาทำไร่ตัวนี้ ถือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านสำหรับคนที่ต้องการที่จะทำเกษตรเพื่อลดต้นทุน แล้วก็สูตรการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ถือว่าเป็นสูตรที่ทำได้ง่ายอาศัยอุปกรณ์เพียงไม่กี่อย่างก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ทำแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เร็วด้วยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นประโยชน์เป็นอย่างมาก หรือเพื่อนๆที่ต้องการที่จะดูวิธีการใช้งานแบบละเอียด ก็สามารถที่จะค้นดูคลิปเก่าๆของเราได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะนำเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปขยายตามสูตรนี้ได้เลย